แล้วเนี่ยนะผมให้ พี่ผมคือดรเฉลิมชัยเนี่ยมาดู เพื่ออะไรถ้าเกิดว่ามาดูปั๊บ ขายไหมถ้าขายขายต้นเท่าไหร่ก็จะ
คณะทำงานไม้กฤษณาจังหวัดราชบุรีได้ลงพื้นที่หมู่ 12 บ้านคา จังหวัดราชบุรี เมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาคณะทำงานพืชเศรษฐกิจไม้กฤษณาจังหวัดราชบุรีได้ลงพื้นที่สำรวจต้นไม้กฤษณาหรือไม้หอมของนายวัชรินทร์ พลบัวไข ซึ่งอยู่หมู่ 12 ตำบลบ้านคา อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี ซึ่งอยู่คนเดียวปลูกบ้านอยู่ในพื้นที่ ซึ่งภายในพื้นที่แห่งนี้ทางเจ้าของที่ได้ทำการปลูกต้นไม้กฤษณามาประมาณ 12 ปีแล้ว และเจริญเติบโตสมบูรณ์ มีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ เดิมทีปลูกต้นไม้กฤษณาประมาณ 1,700 ต้น แต่ได้ล้มตายไปบ้าง เพราะเกิดจากอากาศร้อนและแห้งแล้ง ก็เลยเหลืออยู่ประมาณ 300 ต้น อีกอย่างเจ้าของที่ยังชอบศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการปลูกต้นไม้มาพอสมควร เพราะในพื้นที่นั้นยังได้ปลูกพืชสวนไว้อยู่หลายชนิด และยังเป็นคนดูแลเอาใจใส่ต้นไม้มาเป็นอย่างดี ว่างๆก็จะไปหาพันธุ์ไม้ใหม่ๆ มาลงในพื้นที่บ้าง ทางคณะทำงานพืชเศรษฐกิจไม้กฤษณาจังหวัดราชบุรีต้องขอขอบคุณเจ้าของที่ที่ได้พาคณะทำงานชมไม้กฤษณาภายในพื้นที่ และยังพาไปชมไม้สวนอื่นๆอีกหลายชนิดที่ปลูกไว้มาไว้ณโอกาสนี้
มาดูจริงๆแล้วก็มาคุยกัน แล้วเดี๋ยวคิดว่าวันอาทิตย์เดือนหน้าเนี่ยผมจะไปดู
มีศูนย์ใหญ่อยู่ที่นั่น
มาที่
อาจารย์เฉลิมชัย
อุ้ยประมาณ1,700หรือ1,800นี่แหละ
กี่ไร่ตอนนั้นปลูกกี่ไร่
ก็ประมาณ20 ไร่
1,700
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณทัน
เหลืออยู่300กว่าต้น
20 ไร่ เหลือประมาณ
300
ต้นกฤษณาที่นี่ปลูกมากี่ปีแล้วฮะ
12 ปี
12 ปี
ผมอยู่มาตั้งแต่ปี 51นี่ก็63แล้ว12
ครับ
ปี มาก็ปลูกเลยแหละมาก็ปลูกเลย
อ่า
โอ้ต้องปี51 เลย
อ๋อเดิมไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอคะ
ไม่ผมว่าเมื่อก่อนผมทำงานอยู่ในกรุงเทพอยู่ไปรษณีย์กลาง
อ๋อ
แล้วก็
ซื้อที่
ย้ายมาตอนนี้ก็มา ลงหมดเลยได้กำเนิดมาเท่าไหร่ก็ลงหมดเลย
ว่างานมันว่าง ใช่ ก็ไม่เอา ตอนเนี้ย กฎหมาย แห่งประเทศไทยตอนนี้เรื่องกัญชาจะจบแล้วกฎหมายจะออกแล้วไม่เกี่ยวกันกรมของผมนะของผมเนี่ยจะออกประมาณไม่น่าจะเกินตอนนี้180 วันตอนนี้ ผมว่าที่ผมโอเคแล้ว กฎหมายมาแน่นอนปลูกกัญชา สมาชิกผมมีที่เรามีไหม